เอาเป็นหรือเปล่า
ถามไอ้เบลไอ้เบล เป็นไง
วิบ้าลูกสองแล้ววิบ้าลูกสองแล้ว
ทุกวันนี้ลูกสองแล้วทำอะไรก็ลำบาก อาศัยห้องพระ
ไม่ต้องมาแวะบ้านกูหรอกมึงบ้าไงคนเลยจะมีในห้องพระ
อะไรที่มึงหันหน้าพระไปทางอื่นน่ะ
เอาก็หลวงพ่อหลวงพ่อเขาบอกอยากรับแดดไอ้บ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
มึงแกนะหัน
ทางไหนล่ะ
พญานาคราช
ทำไม
ชุบชีวิตฉันขึ้นมาอยู่บนมนุษย์มันไม่เชื่อไง
ไม่เชื่อหรอกค่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ฟัง
ค่ะไม่ค่ะ
นี่เรื่องจริงไม่แน่ไม่เคยเจอกับตัวไม่เชื่อหรอก
ไม่จริงหรอกค่ะไม่จริงหรอกค่ะไม่จริงหรอกค่ะ ไม่เชื่อหรอก
คำว่าคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช้ได้
ทำไมทำไมทำว่า มันใช้ไม่ได้หรอกทำไมฮะ
นี่เรื่องจริง
อ่าอ่าทำไมพาไปไหน
ทำไมนี่
เอ็งหยุดเถียงไป
อีดงอีดง อีเวนนั่นเลือดครู
อ้าว
คุณเชื่อใครนะไปเชื่อผิดคนแล้ว
มึงเชื่อ
ทำไงอ่ะ เย็บหมดเย็บหมดเย็บหมด
แต่ภาพที่มองฉันเห็นพระพี่นางต่างหาก เป็นคนทำลายทำลายหมาขาวตัวนั้น จิตใจของพระพี่นางทำด้วยอะไรกันหรือ
คุณสอนราม
ว่าอย่างไร
นี่มึงเป็นเจ้าอย่างนั้นหรือ
มหัศเดิมเดิมเรื่องข้าพเจ้าเคยเป็นเจ้าแต่บัดเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าเลิกเสียแล้ว
ทำไมถึงเลิกกันล่ะวะ
ตำรวจลง
เจ้าอะไรวะ
ไฮโลสิวะ
ขยันน่าดู
ช่วยบอกฉันด้วยนะพี่คะ
อ้าว
เอาทำไมหน้ามึงขาว อะไรของมันวะ
ถ้าคนที่ช่วยจะมาตอนไหน
เสด็จพี่รอก่อนกระหม่อมฉันกำลังให้คนไปหาพานทอง เพื่อมาพิสูจน์ความจริงไหมคะว่า
ช่วยบอกฉันด้วยนะเพคะเสด็จพี่
ม้าขาวตัวนี้น่ะใช่พระพินางรัญญาหรือเปล่า
พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
รอก่อนพี่ค่ะ
อีนี่เขาเดินไปเรื่อยเปื่อยเลย
เฮ้ย ใครเนี่ย
ฉันมีชื่อว่าดำดงเพคะ
คนนี้เหรอ
นี่เหรอพี่ค่ะ
เจ้าที่ไปเอาพานทองมารักษาอรัญญา
ใช่
ทำให้นางกลับกลายร่างเป็นมนุษย์ได้
ถูกต้องต้องเอาพานทองมา
นี่ นี่เหรอ
นี่แหละ ไม่ใช่เคยเห็นไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
เอ้ย
ไป
เห็นอะไร
ชามกินบะหมี่อ่ะ
ได้มาหรือเปล่าพานทอง
ที่ถามครับ นี่ค่ะ
ไป
เอาจากไหนมาเนี่ย
จะเขา
เอามาอะไร
สามร้อยยอดเหรอ
จากที่โรงลิเกเรา เอามาสองวันแล้วรถเวทีไม่ได้มาไง เออติดมาไว้
เขาให้ไปเอาที่พานที่เขาสามร้อยยอดพานทองไม่ใช่ที่โรงลิเก
อ๋อเนี่ยเอามาเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วทำไงอ่ะ
ต้องเอาเลือดจากทรวงอกของนางเมียน้อยมาใส่ พานแล้วก็เอาพานเอาน้ำไอ้แล้วก็เดินเดินมาลาด หมา
โอ้ย
โอ้ย
เอาเลือดกระโสบเมน้อยใส่พานรถล่างมา
รถล่างมา
อ่ะพูดได้นะไม่พูดล่ะ มาฮีฮีฮีไม่ได้
เฮ้ยทำเลย
เสด็จพี่
ที่เขาจะไปช่วย
จะทำอะไรเพคะมาช่วยของฉันเรื่องอะไรอ่ะ
ไป
อย่ายุ่งกับฉันนะ
พี่เต๋าพี่เต๋า
ฮะเออกูไม่ยุ่งกับมึงก็ได้
ไป ไปรับของฮอร์โมนเฮียแบงค์
ฮะ
ฮอร์โมนฮอร์โมนเฮียแบงค์
ห่อหมกตามมาถึงนี่เหรอ
อ่า
โอ้โหงานที่แล้วยังกินไม่หมด
โอ้อร่อยอะที่
บูด ก็ที่เยอะ
นึกว่าให้เยอะ
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
อ๋อนี่ทอดมัน
มึงนี่กินไม่หมด
ทอดมันเหรอ
ให้เยอะ
ทอดมันมัน อีตอนทอดนี่
ไอ้งานที่แล้วอะไรนะทอดมันปลากาย
เออ
งานนี้ทอดมันปลาอะไร
อันนี้ทอดมันปลากู เนี่ยของกูได้มาแล้วนี่ไง
เออว่านไป
คิดได้ไงเอาทอดมันปลากายมาให้ปลาหมอคางดำ
เอ้ย
ฮะ มึงก็กล่าวหากูตลอด
ตัวอะไรเข้าอีกแล้ว
เห็นตบเขาอยู่
ใคร
จริงๆองค์หญิงจะทำมา
จัดการสิฉันอยากรู้ว่าจะเป็นอรัญญากลับคืนร่างได้หรือเปล่า
ลงมาดิ
เธอเป็นใคร
ฉันคือคนที่พระพี่นางไม่คาดคิดหรอกเพคะ
แหม
เพราะว่าพระพี่นาง
แต่ ทำไม ทำไม
ทำอะไรไว้ไม่ค่อยจะคิดอยู่แล้ว
แล้วยังไงเหรอนี่ฉันไม่รู้เลยนะว่าหน้าเธอกับเจดีวัดเนี่ยอันไหนเก่ากว่ากัน
เจดีย์วัดเก่ากว่า
อือหือ
เขาอยู่มาเป็นร้อยปี
แล้วแก
อยู่เป็นสามสิบปีเอง ฮะเป็นไงอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
และทำไมล่ะเธอเป็นใครอย่ายุ่งกับฉัน
ขอเลือดอกมาได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้เดียวเดี๋ยวเอามาลดร่างมาไม่ตายไม่ตาย
ไม่ให้ ตายดิไม่ให้
มึงของง่ายเกินไปปะเนี่ย
อะไร
มึงก็ของง่ายเกินไป
ขอยากๆขอเอามีดกรีดหัวใจได้ไหมแล้วก็เอาเอาเอาพานมาลองแล้วก็บีบเค้นเอาเลือดจากทรวงอก
เออ นั่นไปเรื่อยเลยทีนี้
เนี่ย
มาบีบเค้น
มึงจะเอายังไงก็เอาว่าที่เอาเลือดมันมาให้ได้อ่ะ
เอาเป็นหรือเปล่า
หืม
เอาเป็นหรือเปล่า
ถามไอ้เบลไอ้เบล เป็นไง
โอ้ยบ้าลูกสองแล้ว
ไปถึงอะไรเนี่ยเอาเลือด
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้
เอาเลือดเมียกูไปผสมใส่เครื่องออกมาเป็นลูกกูเลย
ทุกวันนี้ลูกสองแล้วทำอะไรก็ลำบาก
ทำไม
อาศัยห้องพระ
ทำห้องพระเลยเหรอ
นี่อย่าไปเอาเลือดมันเถอะ ไม่ต้องมาแวะบ้านกูหรอกมึงบ้าไงคนเลยจะมีในห้องพระ
อะไรที่มึงหันหน้าพระไปทางอื่นน่ะ
เอาก็หลวงพ่อหลวงพ่อเขาบอกอยากรับแดดไอ้บ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
มึงมีการหันหน้าพระด้วยมึงนี่เลวมากเลยนะ
เขามีแต่ปิดทองหลังพระไอ้นี่หากูเราหลังพระ เร็ว
เอาของเอาของล่วงไป
ก็เอาของไป ไปไปรีบตายซะมึงอะ ไม่งั้นเดี๋ยวมาบ้านกูอีก
หม่อมฉันคือแสงโสมไงไหมครับ
แสงโสม
แตกจนได้
อ้าวก็บอกประคองให้ดีไง
เขาขอโทษ ฉันนี่คือแสงโสมตัวจริง ฉันคือแสงโสมตัวจริง
ฉันคือแสงโสมตัวจริง
ฉันค่ะฉันไม่เคยทำใครค่ะ
พญานาคราช
พญานาคไหนล่ะ
พญานาคราช
ทำไม
ชุบชีวิตฉันขึ้นมาอยู่บนมนุษย์ฉันไม่เชื่อไง
ไม่เชื่อหรอกค่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ฟัง
ค่ะไม่ค่ะ
นี่เรื่องจริงไม่เน่ไม่เคยเจอกับตัวไม่เชื่อหรอก
ไม่จริงหรอกค่ะไม่จริงหรอกค่ะไม่จริงหรอกค่ะ ไม่เชื่อหรอก
คำว่าคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช้ได้
ทำไมทำไมคำว่าอะไร มันใช้ไม่ได้หรอกทำไมฮะ
นี่เรื่องจริง
อ่าอ่าทำไมพาไปไหน
ทำไมนี่
ไอ้นี่อีเวนหยุดเถียงไป กูจะเลิกตีสองไปด้วยไป
ไปพามันไปเชือดเอาเลือดจากทรวงอกมันมา
เชื่อหมดใจไหมคะ
เอาเลือดจากอกมันมา
จะได้เรื่องไหมเนี่ย ดูสภาพก็ไม่น่าไว้วางใจแล้ว
ไปเร็ว
อ้าว
รีบไป
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
อีดงอีดง อีเวนนั่นเลือดครู
อ้าว มึงเชื่อใครนะไปเชื่อผิดคนแล้ว
มึงเชื่อ
ทำไงอ่ะ เย็บก่อนเย็บก่อนเย็บก่อน ปิดแผลก่อน โอ้โห เย็บสดด้วย อ้าวมึงหยิบน้ำซะแล้วไม่ราดซะแล้วเอ้ย เออจบ อรัญญา อรัญญา